มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านโจ๊ก ขายทุนกว่า 3 ปี รู้เหตุผลเข่าแทบทรุด เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกสันติศรีสงคราม รองสวปสภ.พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งจากนายสุภชัยปราโมทเกษมสุขอายุ 39 ปี เจ้าของร้านโจ๊กจะรวมใจ ว่ามีลูกจ้างในร้านแอบหยิบเงินที่เขาเองขายของได้ใส่ไว้ในลิ้นชักภายในร้าน หายไป จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นร้านขายโจ๊กแล้วก็ข้าวต้มนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณสามแยกพระสมุทรเจดีย์พบว่านายสุภชัยพร้อมด้วยพนักงานในร้าน ยืนคุมตัวนายเปียกไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงอายุประมาณ 60-65 ปี และพิการเป็นคนพูดไม่ได้ ตรวจค้นภายในกระเป๋ากางเกงขาสั้นที่สวมใส่อยู่พบเงินรวม 5,500 บาท และสมุดบัญชีเงินฝากค่ะ นายสุภชัยกล่าวว่าตนเองเปิดร้านขายโจ๊กรอบดึกมานานกว่า 10 ปี โดยขายเวลา 18 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของทุกวัน เมื่อช่วงกลางปี 56 ได้รับนายเปียก เข้ามาทำงานเพราะว่าสงสาร เห็นไม่มีงานทำชอบเดิน เร่ร่อนขอข้าวตนกิน โดยให้เงินเดือนเดือนละ 1,500 บาท ให้คอยทำความสะอาดร้านเล็กๆน้อยๆ หั่นหมูหั่นผักปั่นจักรยานไปซื้อผัก ที่ตลาดใกล้ร้านค่ะ ต่อมาตนเองเห็นว่านายเปียกขยันขันแข็งจึงเพิ่มเงินส่วนต่าง จากเงินเดือนให้อีกวันละ 200 บาท พร้อมดูแลสารทุกข์สุขดิบมา โดยตลอดอย่างไม่ขาดสายนะคะ กระทั่งช่วง 3 ปีหลังร้านขายของขาดทุนมาโดยตลอดทั้งที่ซื้อสินค้ามาจำหน่ายราคาเท่าเดิม ทะเลาะกับแฟนจนเกือบจะเลิกกัน กระทั่งเมื่อคืนช่วง 2:30 น.เป็นช่วงที่ไม่มีลูกค้าในร้าน และพนักงานทั้งหมดกำลังช่วยกันล้างชามอยู่หลังร้าน ตนเองได้ยินเสียงลิ้นชักที่ใส่เงินกระทบกับขอบโต๊ะเสียงดัง จึงเดินออกมาดูแต่ไม่เจอคนทว่าพบนายเปียกกำลังนำขยะที่อยู่ในร้านเทใส่ถังขยะค่ะ จึงสงสัยลองเดินมาตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดดู นายสุภชัยกล่าวว่าตนเองเห็นนายเปียกเปิดลิ้นชัก หยิบเงินไปจำนวนหนึ่ง ที่น่าช็อกกว่าก็คือ ตนเองลองย้อนวงจรปิดกลับไปดู 1 เดือนก็พบนายเปียกนั้นหยิบเงินใส่ลิ้นชักไปทุกวัน เป็นเงินมูลค่ารวมกว่า 400,000 บาท ด้านนายเปียกรับสารภาพว่าได้หยิบเงินในลิ้นชักไปตลอดทุกวันตลอด 3 ปี ด้านนายสุภชัยกลับใจดีไม่เอาความดำเนินคดี แถมให้เงินนายเปียกอีก 200 เป็นค่าเดินทางพร้อมให้หยุดทำงาน และไม่ต้องกลับมาที่ร้านนี้อีกตลอดชีวิตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ